ทุกคนสวัสดีครับวันนี้เราก็มาหาของกินกันที่ถนนคนเดินภูเก็ตนะครับ ก็ได้ผู้ช่วยมาหนึ่งคน ไหนดูอุปกรณ์หน่อยพกอะไรมาเอ่ย
โทรศัพท์
โทรศัพท์กับไม้กันสั่น มาหาของกินลงท้องกันก่อนดีกว่าดูซิว่าถนนคนเดินแห่งนี้มีอะไรให้เราใส่ลงท้องได้บ้าง บอกได้เลยว่าคนเยอะมาก โอ้โหยาวถึงโน่น โอเค หาอะไรลงท้องมื้อแรกจะเป็นอะไรดี อยากกินของทอดอ่ะ มีหรือเปล่า ทุกคนครับตอนนี้ก็เจอเมนูเจ้าถิ่นแล้วนั่นก็คือโอต้าวนั่นเองเดี๋ยวตอนนี้ก็รอสั่งเมนูโอต้าวแล้วก็มาชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวสแกนจ่ายนะครับ
สแกนคนละครึ่งหรือว่าพร้อมเพย์
คนละครึ่งครับผม
โอ้อยู่ไหนแล้วนะคนละครึ่งอยู่ไหน โอ
ทุกค้นนี่คือโอต้าวภูเก็ตนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่า รสชาติจะเด็ดแค่ไหน ยังร้อนๆอยู่เลยผัดจากกระทะเมื่อครู่นี้
โอ้รสชาติเป็นไงบ้าง
อืม
อืม
คือมันกลมกล่อมอ่ะแล้วก็มันรู้สึกแบบ
แบบ
แบบอธิบายไม่ถูกอ่ะ
แบบนัว นัวนัว
อืม
มีอะไรบ้างอ่ะในนี้
มันจะมีอ่ามีไข่ มีหอยแล้วก็มีแป้งไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าแป้งอะไร
อ๋อแล้วก็มีเผือกด้วยไหมเผือก
เผือกอ่าใช่มีเผือกด้วย
อ่าพอ
รวมๆก็อร่อยมาก เจอร้านเนื้อแล้วครับตอนนี้ก็ชอบกินเนื้อมาก อันนี้ก็ไม้ละยี่สิบบาท เอาสักหนึ่งไม้เอาหนึ่งไม้ครับผม
เราไม่กินเนื้ออยากกินมาก อยากกินเนื้อมากเลยหอม
งั้นกินเลยนะ
เดี๋ยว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 
เอาร้อน อืม เข้มข้นมากอ่ะ โอ้โหนุ่มก็รสชาติดีมากเดี๋ยว ซื้อเพิ่มกลับไปกินที่บ้านต่อดีกว่า ร้านต่อไปเป็นร้านไหนก็รอดูกันนะครับ จับหลักทอดมันเป็นทอดมันปลาใช่ไหมครับ เอาไม้หนึ่งครับผม
มันคืออะไร
อันนี้คือทอดมันปลานะ
มันย่างไหมอ่ะ
ร้าน มันย่างเหรอ
เออมันย่าง
ใช่เป็นแบบย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงเป็นร้านที่สาม โอ้โห
ไอ้ร้อนคือมึงเพิ่งเอาออกมาจากเตา
อืม รู้สึกถึงเครื่องเครื่องเทศอ่ะแล้วก็แบบผัก เนื้อแน่นมาก กรอบนอกนุ่มในด้วย โอ้โห เอาปะ
เอาบอบอ
<laughs>
ยังไม่กินก่อน
เดี๋ยว หาร้านที่สี่กันต่อดูว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ
โอเค
เอ่อเอาเป็นชุดหนึ่งครับชุดเล็ก รายการต่อไปก็ราดน้ำจิ้มได้เลยครับซีฟู้ดครับผม เป็นไข่ปลาหมึกนะครับรายการที่สี่ ได้แล้วไข่ปลาหมึกครับ
มีไข่ปลาหมึกอืม
อืม ทางนี้จะเป็นแบบ หนึบหนึบนุ่มๆ อร่อย เดี๋ยวอาผักก่อน อืมสวัสดีครับเอาแต่ไข่อย่างเดียวครับผมชุดเล็กชุดหนึ่ง
ว้าว ไส้อะไรนะ
โอ้ อันนี้เป็นไส้ไก่
เขามีไส้อะไรบ้างนะเมื่อกี้
จะมีไส้หมูไส้ไก่แล้วก็ไส้ผักขมแล้วก็มีกุ้งด้วย
ไส้กุ้ง แล้วก็ อ๋อ
คือแน่นมาก
โอ้ อันนี้กินแบบเด็กใช่ไหมเมื่อกี้มันเหมือนมีซอสเผ็ดเผ็ดด้วย
อ่า อืมมีซอสเผ็ด
น้ำมันงาด้วยไหมวะ
แล้วก็ซอสน้ำมันงาแบบเผ็ด ร้อนเนาะ
อร่อยไหมให้ให้สิบเต็มเท่าไหร่
แล้ว ให้สิบ ให้สิบเต็มแปด
อ่าถ้าดูเลยเอาเต็มแปดเลยโอ้เยอะอยู่นะ
เพราะว่า อีกสองคะแนนคือรสชาติแป้งจะรู้สึกแบบจืดๆหน่อยนึงแต่ก็
นี่
สิบเต็มแปดสุดยอด
อันนี้คือร้านนะคะ
เป็นร้านโอ้โหแถวยังยาวอยู่เลยอ่ะ
อืม แถวอย่างยาว โอ้ อ่ะ อันนี้ร้านเยอะอะไรแล้ว
อ๋อ เป็นร้านที่ห้าหรือเปล่าร้านที่สี่เมื่อกี้
เอานะ
เป็นหมึกแล้วก็อันนี้ร้านที่ห้าเป็นเกี๊ยว
อ๋อ อ๋องบ
ร้านที่หกร้านที่หกเป็นร้านน้ำไหมอ่ะเพราะว่าเริ่ม
เริ่มหิวแล้ว
เริ่มหิวน้ำแล้ว
กระหายน้ำแล้วร้อนมากอากาศร้อน
ไปร้านที่หกกัน
บ๊ายบาย ตอนนี้กำลังไปไหน
กำลังไปหาร้านขายน้ำเพราะว่า เผ็ดมาก เผ็ดจากเกี๊ยวซ่าเมื่อกี้เพราะแอบไปเติมซอสแบบเผ็ดมา มดเขาเจอข้าวเกรียบที่เขาชอบกินตอนนี้ก็กำลังถ่าย
เอาอันนึงค่ะ
อันนึงค่ะสั่งไปแล้วครับตอนนี้ โอ้แผ่นใหญ่มาก
เอาน้ำอะไร
เอาอะไรเดี๋ยว
ฝรั่ง
เอาอันนี้ไหมรวมกัน
เอา
เอาเป็นน้ำมณีมรกตครับผม
นี่บรรยากาศดีมาก เอาได้มาแล้วเหรอ ใหญ่กว่าหน้า
ระหว่างทางมาร้านน้ำก็ได้เจ้าชื่ออะไรนะ
ขนมเกรียบไหมจำไม่ได้
ขนมเกรียบ
อืม
เบอร์เลอร์เบอร์เตอร์มาก เดี๋ยวก็ไปนั่งกินกับน้ำ
เขาเรียกว่า ต้องเรียกว่าขนมชั้ง
ขนมช้าง ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง หายตัว
ขายถั่ว ขอบคุณค่ะ ค่ะ อ่า มันคือน้ำอะไรนะ
ชื่อน้ำว่ามณีมรกต
โอ้ยเขียวขจีเลย
เขียวไอจีเลย
อร่อยไหมรสชาติเป็นไงบ้าง
มันรู้สึกผักแล้วก็พวกผลไม้อ่าอะไรนะ ฝรั่งอ่ะแล้วก็แอปเปิลเขียว ช่วยในการดีท็อก
อ๋อแล้วก็ พรุ่งนี้รับรองปุ๊ดปาร์คสปาร์คปุ๊ดปุ๊ดแน่นอน
กินเยอะก็ต้องมีน้ำผักผลไม้ช่วยนี่แหละ
โอเค โอ้อันนี้คือไม่ปล่อยเลย ของชอบ เอ้าแตกแตกแตก <laughs> ไป เราจะกินอะไรต่อไหมงบสามร้อยหมดหรือยัง ไม่ได้นับทีนะ
เหลือกี่บาทแล้วนะ
ไม่ได้นับเลยซื้ออย่างเดียว
ก็เดี๋ยว ไปสรุปให้ดูว่าสามร้อยบาทเดินถนนคนเดินภูเก็ตจะหมดไปเท่าไหร่
โอเค
หาอะไรลงท้องมื้อแรกเป็นไร
There's some really nice, there's like a kebabi wrap thing down there. They're really good as well.
ของกินมันอยู่ฝั่งนู้นหมด
Thank you. For you. Uh-huh. Thank you. Last one. Thank you.